สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับเฟรมเช่นเคยนะคะ ในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้เพราะเฟรมจะพาท่านผู้ชมมาพักความคิดแล้วก็คลายความเครียดกับรายการพักยกค่ะ แล้ววันนี้ดูจาก location โอ้โหท่านผู้ชม สามร้อยหกสิบองศาแบบนี้เฟรมพาท่านผู้ชมมาพักยกกันที่เคปดารารีสอร์ทพัทยานั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะเฟรมก็มีนัดกับนักร้องเสียงดีแห่งบ้าน เอ เอฟ ถึงสี่ท่านเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าจะเป็นใครนั้นอดใจรอสักครู่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้อยากเล่นน้ำข้างหลังมากเลยท่านผู้ชม มันน่าเล่นมาก ฮะ โดนทีมงานดุทีมงานไม่ให้เล่น ตามเฟรมไปเลยค่ะ ข้างใน
โอ้
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครแอบสั่งอะไรไว้เนี่ย
อะไรเนี่ยทำไม ทำไมยกมาเสิร์ฟ
เฮ้ยอันนี้
เสิร์ฟเองอ่ะ
เอง
อันนี้
อันนี้เรา
เนี่ยเห็น
เราช่วยครับ
สั่ง
คนแอบสั่งไว้
ช่วยครับ
เอง
แอบไปดูมาหลังครัวมันน่ากินมาก
อันนี้อะไร อันนี้อะไร อันนี้อะไรนี่
Rack of Lamb Rack of Lamb
เราก็ว่า เอ๊ะหายไปไหน
Rack of lamb
ของใครของใครของใคร
ของเรา
นี่
อันนั้นซีฟู้ด
นี่ไง
ซีฟู้ด platter ของเรา
ก็กินด้วยกันนี่แหละ
แซลมอนฟูจ้ะ
นี่แหละ
พูดเลยว่ากินทั้งหมดนี้แล้วก็
อ๋อแซลมอนฟูมันฟูอ๋อมันเป็นอืมมันปลาดุกฟูเหรอเป็นแซลมอนฟู
เออเออ
อะไรอย่างงี้
สวัสดีค่ะพี่เลี้ยง
สวัสดี
สวัสดี
ทุก
ครับ
ครับ
คน มาไกลถึงพัทยา อันนี้ใครเป็นคนเลือกเนี่ยมาที่นี่
ค่ะ ก็ต้องให้ผู้ใหญ่เลือก
เดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัด
เออก็ต้องให้ผู้ใหญ่เลือก
เออ
คือเลือกมาเลือกมาพัทยาเพราะอย่างแรกคือใกล้ แล้วก็อย่างที่สองก็คือมันครบอ่ะพัดว่านะแบบบันเทิงหรือว่าสันทนาการอะไรเงี้ยมีหมด
ค่ะ
แล้วก็แบบอย่างฝั่งเคสดาราอะไรเงี้ยเราก็มีหาส่วนตรงส่วนตัวใช่ป่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
มันก็ได้ครบทุกอย่าง
ชอบเล่น
ข้างหลังนี่เลยสวยมาก
ใช
น้ำ
่
ปกติวันว่างของพวกพี่ๆนี้ทำอะไรกันบ้างคะ
มีของซีฟู้ดกันไป
แต๊ปทำอะไรอะวันว่าง
วันว่างอะครับ
วันว่าง
อืม
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าไอ้ความว่างของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ผมเนี่ย
ก็ต้องมีการอารัมภบทมาก่อนค่ะ
ถ้าถือว่าว่างจากการทำงานเนี่ย
ชักเริ่มสนใจคอนเทนต์แล้ว
ก็จะไปไม่ว่างเรื่องอื่น อย่างเช่นทำธุระอะไรที่ตอนทำงานไม่ได้ทำ
ค่ะ อืม
อะไรเงี้ยครับ
ล้างรถ
อ่า อ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ล้างรถนู่นนี่นั่นก็คือส่วนใหญ่ก็จะจะทำธุระส่วนใหญ่นะครับในในวันในวันที่ได้พักจากงานแล้วก็
ค่ะ
แต่ถ้าว่างจริงๆคือแบบไม่มีอะไรทำหรืออะไรเงี้ย
ลมแรงค่ะ
ผมก็จะเป็นคนที่แบบชอบดูหนังฟังเพลง
หนังฟังเพลงอยู่บ้านหรือว่าออกไปข้างนอกคะ
อยู่บ้านนะครับอยู่บ้านเลยคือที่บ้านนี่คือจะซื้อแบบ อุปกรณ์ entertain ตัวเองแบบอยู่ที่บ้านแบบ
เอ็นเตัวเอง
นี่เดี๋ยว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 
ไม่ออกไปไหนแล้ว เอ็นตัวเอง
ทำไมต้อง entertain ตัวเอง
entertain ตัวเองว่ะ
ไม่ใช่หมายถึงแบบเออดูหนังดูอะไรคือเพราะว่า
อืม
ปกติคือเอ่อจะเป็นคนที่แบบพอเราพอเราทำงานแบบเนี้ยคือเวลาอะไรมันก็จะควบคุมยากผมก็เลยแบบซื้อหนังมาดูเองหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องไป
ค่ะ อยู่ที่บ้านเลย
รถติดอะไรเงี้ยเพราะบางทีเราขับรถไปทำงานออกไปจากบ้านเงี้ยแทบทุกวันเราก็รู้สึกว่าแบบไม่อยากขับรถแล้วอ่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วอย่างเงี้ยค่ะหน้าฝนอย่างเงี้ยมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรในดวงใจไหมคะ
จะเราชอบมาทะเลนะฝนตก
ทะเลฝนตก
อ้าวจริงๆมันมันดูเหมือน
จะจับแมงกะพรุนเหรอ
ไม่ใช่แต่ว่าจริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยได้เล่นทะเลอยู่แล้วแต่ชอบมาทะเลเพราะว่า
ค่ะค่ะ เอา feel เอา feel
ช่วงฝนเนี่ย มันไม่ใช่มันมัน
ทะเลสวยมาก
มันถูก
นี่เขาชอบ
โคตรทุเรศเลยโคตรทุเรศเลยว่ะ
โอ้วาซาบิ
ไม่ ไม่ไม่เรา
low season เนี่ย
โอ้วาซาบิ
เราผมเป็นคนชอบชอบฝนตกอยู่แล้วครับเวลาฝนตกเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ออกไปไหนที่อยู่ในร่มเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ในอยู่ในร่มแล้วอากาศมันจะดีถ้าเกิดช่วงเวลาที่ฝนตกอะไรเงี้ยแล้วลงทะเลมันมันจะมันจะเย็น
คนนี้เขาชอบถ่ายรูปอยู่แล้วชอบถ่ายรูปที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะภูเขาน้ำตกเมืองไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะภูเขาน้ำตก
ใช่ครับ
อืม
ทะเลชอบอะไรมากที่สุด
ชอบนะครับผมชอบชอบชอบทุกที่ที่ที่ รู้สึกว่าไปแล้วสบายใจอย่างเงี้ย
ที่มีคนไปด้วยหรือเปล่ามีคนไปด้วยหรือ
ก็ ก็ส่วนมากจะทะเลอะไรเงี้ย
อ่า
เปล่า
อาจจะปะตะปะตะ
คนเดียวก็ได้ผมเป็นคนผม ไม่มีใครไปกับผมในช่วงเนี้ย
โอ้โห
เป็นคนเป็นคน
อยู่ดีๆก็อยู่ดีๆก็บ่นออกรายการ
บ้าเป็นคนเชื่อคนเดียวได้ครับแล้วก็จริงๆก็ ไปได้หมดไปใครก็ได้เป็นคนเข้าคนง่าย
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างตอนนี้ค่ะมีโปรเจกต์อะไรที่ทำร่วมกันคะของ เอ เอฟ
อืม
โปรเจกต์เพลงแอบ
มีไหมมีไหม
นี่
แวว
เอ้ยนี่
นี่
เลย
มาแอบแวว
วันนี้
เลย
มา
นี่นี่วันนี้ดิฉันพกซองมาด้วยก็เป็น
คนนี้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 
ซองอะไร
กฐิน
ออกไปกัน
ไม่ใช่โอ้ยไป
ไม่ใช่อ่ะ
รองเท้ารองเท้าแอบ
กันใหญ่แล้ว
เออ
เห็นแอบเห็น
ก็เนี่ยครับก็ก็เราก็จะเหมือนเป็นเป็นโปรเจกต์ที่ครบรอบ สิบ ปี True Fantasia ก็คือเราก็จะ
ค่ะ
อืม
มีนักร้องทางค่ายเราหกคน
ใช่
ก็จะจับคู่ออกซิงเกิลกับนักร้องข้างนอก
ค่ะ
ใช่
ซึ่งก็เหมือนเหมือนเราก็ร้องเพลงเจอกันมาเยอะแล้วแล้วก็เจอกับนักร้องที่อื่นบ้างได้ทำงานร่วมกันได้ทำอะไรร่วมกันแล้วก็
ค่ะ
อืม
อย่างเพลงของต้นเองเนี่ยข้อความจากคนแปลกหน้าออกแล้วเป็นซิงเกิลแรกเลย
ออกแล้วออกแล้ว
อืม
ก็ร้องเพลงกับอาจารย์กิ๊ก The Voice
อืม
ทำไมฉันต้องเจอปัญหามากมายต้องสัมผัสต้องร้องไห้อีกสักเท่าไร สิ่งนั้นจะหายไป
ความรู้สึกได้ร่วมงานกับหัวหน้าค่ายเรา
กำแพงสั่นป่ะตอนอัด
ดีครับ กำแพงสั่นพูดเลยว่ากลัวเพื่อนบ้านจะด่ามากเพราะบ้านบ้านโปรดิวเซอร์เนี่ย
เสียงดังทั้งคู่
อ๋อ
ห้องอัดเขาอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะค่ะ
อืม
คือตอนแรกเขาเก่งนะเพราะพี่กิตเขาเป็นอาจงอาจารย์อะไรเงี้ยเขาสอนนักเรียนเราเองเราก็
อืม
ใช่
สวัสดีครับพี่
เดี๋ยว
เออเออ
ชื่อต้นนะครับ
เกรงเกรงนิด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 
เสียงเบาเสียงเบา
เสียงเบา
แต่พอเจอกันนี่ใส่เต็มที่ไม่มีใครหรอก
ยังไม่กล้าที่จะเป็นตัวเองเท่าไหร่
ผ่านเวลาไปสองชั่วโมง
อืม
พี่
<laughs> จากอาจารย์จากอาจารย์จากอาจารย์
ยังไงยังไงยังไง ไปดูหนังเปล่าดูหนังเปล่าวันนี้งานเร็วอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ก็คุ้นกันครับคุ้นคุ้นชินกันแล้ว
อันนี้ก็สามารถหาฟังได้แล้วใช่ไหมคะ
แรกๆก็เก่งอยู่ ใช่ครับ
ใช่ตอนนี้ฟังกันได้แล้วทั้งใน True Music แล้วก็ใน YouTube
ใน YouTube ด้วย
อะไรก็
เอ็ม วี ก็มาแล้วครับ
เอ็ม วีมาแล้วครับ เอ็ม วี เพิ่งปล่อยเลยสองสามวันมาแล้ว
ใช่
ค่ะ
เราไปดูกันได้ของส่วนของพี่แต๊ปป่ะคะคู่กับใคร
ครับ
ของเรานี่จะคู่กับสวย The Voice ครับ
สวย The Voice
อ่าถ้าใครจำได้จะมีเอ่อ สิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งอยู่ในรายการ
จริง
The Voice ซีซั่นแรก
ตกขึ้นมาได้จากแม่น้ำ
ค่ะค่ะ
สิ่ง
เจ้าพระยา
ไม่ใช่
สิ่งมีชีวิตนางหนึ่งว่ะ
เป็นคนเป็นคนเป็นคนคือคือเป็นเป็นเพื่อนกับเก่งทัชยะ
ค่ะ
อ่า
คือคนหลายคนเลยจำเก่งได้เพราะว่าเก่งแบบ
อืม
อยู่รอบหลังๆอะไรเงี้ย
อ่าฮะใช่
คือสวยจริงๆก็อยู่รอบหลังๆเหมือนกันแต่ว่าเขาจะสนิทกันคู่นี้สวยเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถสูงมากนะครับก็จะร้องเพลงเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาที่แบบว่า
อ่า เขาร้องเพลงแล้วเขาจะเตะขา
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นร้องเพลงเป็นเอกลักษณ์หรือสันนิบาต
คือ ไม่ใช่คือ คือถ้าเกิดว่าคนคนที่คนที่ได้ดูในรายการ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
The Voice ซีซั่นแรกเนี่ยก็จะเห็นว่าสวยเขาเป็นคนที่มีเสียงมีเอกลักษณ์แล้วก็จะมีสไตล์การร้องเพลงที่แบบเป็นแบบฉบับของตัวเองมากๆอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
บุคลิกเขาก็เป็นเอกลักษณ์นะ
อืมใช่บุคลิกเขาด้วยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อันนี้เลือกมาคู่กันโดยตรงเลย
อืม
อ่านั่นแหละ
ลุกเลิกเขาก็เป็นที่จดจำนะ
ค่ะ
ก็เลยก็เลยเอาความเป็นเอกลักษณ์ต่างๆเหล่านี้ของเขาอะไรเงี้ยครับเอามาร่วมงานกับกับส่วนของผมซึ่งซึ่งเพลงที่ผมร่วมทำกับสวยเนี่ยก็จะเป็นเพลงเป็นเพลงสไตล์แบบปาร์ตี้สนุกสนานเลยเป็นเพลงตื๊ดอะไรเงี้ยผมก็จะทำหน้าที่แบบแรปทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็สวยก็จะมาทำหน้าที่ร้องในในท่อนของเมโลดี้ท่อนฮุกครับ
ค่ะ ถือว่าเข้ากันไหมคะเข้ากันได้
ใช่ ก็สนุกดีครับก็ก็ถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยอยากจะให้ลอง
โดนเรียกงานโดนตามงาน
คือรู้สึกว่าโปรเจกต์เนี้ยเพลงของผมจะปล่อยเป็นเพลงสุดท้าย
เออ
ใช่อยากอยากจะให้ฟังกันคือจริงๆตอนเนี้ยเพลงแบบเสร็จแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยอัดอัดกันเรียบร้อยอะไรเงี้ยใช่แต่ว่า
ค่ะ แต่ว่าไปฟังของคนอื่นก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาฟัง
ถ้าถ้ายังไงเนี่ยก็เดี๋ยวอยากให้รอรอฟังกันน่าจะเป็นเพลงที่สนุกมากๆอีกเพลงหนึ่งครับอืม
ค่ะ พี่ Patcha พี่ Patcha คู่กับใคร
คู่กับรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ค่ะ
คุณคุณฉันทนา
ฮะ
ไม่ใช่
ตีปากตีปากตัวเองเดี๋ยวนี้
สุเทพวงศ์กำแหง อาสุเทพวงศ์กำแหง
<laughs> รุ่นรุ่นใหญ่ค่ะก็คือ
ชอบคุณสั่งให้ตีปากอ่ะ
<laughs> บาป
ดีว่าปะล่ะ
เออพัดเอ่อร้องคู่กับพี่ตุ้ยธีรพัฒน์ค่ะ
อืม
ก็
ไม่ได้ร้องเพลงนานแล้วนะคะพี่ตุ้ย
ขยับขึ้นมาเป็น step ใช่ สิบปีสิบกว่าปี
อืมจริงเหรอตั้งแต่ใจเธอมีสองใจเนี่ย
แต่ใจ มันมีสองใจแต่ว่าพี่พี่ตุ้ยบอกว่าปีที่แล้วเพิ่งทำเพลงประกอบละครไปแต่ว่าถ้าอย่าง
ใจเคยแบ่งไป เท่าเท่ากัน
อืม
แบบเพลงที่ฮิตจริงๆเวลาเรานึกถึงพี่ตุ้ยก็คือสองใจ
สองใจ
ค่ะ
เธอรักเขาหรือเธอ
เธอรักตา
เออเอออันนี้จริงจริง
แล้วมาแล้วมาคู่กันหลังจากที่พี่ตุ้ยหายจากเพลงไปสักพักนึงต้องปัดฝุ่นอะไรกันหน่อยไหม
หล่อเหมือนเดิมเลย
เอาเรื่องเอาเรื่องการร้องเพลง
เสียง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 
เออเรื่องการร้องเพลงไปไง
ไม่เอาไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นหรอก
เออนั่นเป็นลองไปลองร้องเพลงร้องเพลง
โทษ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  คือพัดเองเนี่ยก็ ถือว่าเป็น อีกหนึ่งครั้ง
ค่ะ
อืม
ที่ย้อนกลับมาทำเพลงในอารมณ์เนี้ย คือหลังๆเนี่ยนางเนี่ยก็จะแบบว่าสาดสาดเสียเทเสียอะไรอย่างเงี้ยไงส่วนใหญ่จะดราม่า
ฟาด
ค่ะ
อะไรอย่างงี้
งวงฟาด
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
งา
ก็จะไม่ค่อยแบบ
อืม
ไม่ค่อยใจดีเท่าไหร่ แต่เพลงเนี้ยมันออกมาในแนวแบบหวานเลยซึ่ง
ว้า
อืม
คอนเซปต์มันมาจากอย่างเพลงของพัดเนี่ยคือไม่หายไปไหนเลยเนี่ยคอนเซปต์มันมาจาก
ค่ะ
stranger นี่แหละ แต่เป็น stranger ที่ เป็นคนคุ้นเคยกันที่อยู่ดีๆก็กลายเป็นคนแปลกหน้า
อืม
อืม
เพราะว่าอยู่ด้วยกันมากเกินไป
อืม
นึกออกไหมอยู่ด้วยกันมาอยู่บ้านเดียวกันมาสิบปีอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ด้วยกันนาน
แล้วในที่สุดก็คือแค่ อาศัยอยู่ด้วยกันนอนเตียงเดียวกันกินข้าวเช้าพร้อมกันแล้วต่างคนต่างไป
อืม
แยกย้าย
ทำงาน เหมือนกับบางอย่างมันหายไป
อืม
แล้วก็เลยเป็นเป็นตั้งคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะตกลงเรากลายเป็นคนแปลกหน้าของกันและกันไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็
อื
อืม
บอก
ม
แต่แล้วพี่ตุ้ยไม่ใช่คนแปลกหน้า
อันนี้ส่วนตัวมากอันนี้ส่วนตัวมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าแต่ว่าพอมาจับ character นี้เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งพัดไม่ได้ร้องเพลงหวานๆนานแล้วก็คือดีเหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วก็ พอไปร้องคู่กับพี่ตุ้ยแล้วก็เปลี่ยนวิธีการร้องเยอะ คือเพลงนี้ร้องเบามาก
อืม อ่า
อืม
จริงเหรอ
เบาไปเบาไปค่ะ แสดงว่าแสดงว่าใครซื้อแผ่นไปนี่ต้องเปิดเปิดดังๆหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่เป็นเป็นเป็นเพลงแบบ easy listening
อ่าฮะ
อืม
ซึ่งซึ้งซึ้ง
หน้าฝนหน้าฝนฟังได้อ่าเหมาะเหมาะต่อที่พี่ว่านเลยคู่กับใครร้องคู่กับใคร
ใช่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 
ของผมคู่แป้งโกะครับ
อืม อืม
ใช่
ใครหรอ
เพลง
ใช่เหรอ
ไม่รู้สินะ
ใครหรอแก
ก็ไม่รู้สินะ
แป้งโกะ แป้งโกะก็เป็นนักร้องคนหนึ่งที่ที่ที่มา
อ๋
อยู่ค่าย
จากค่าย
อ
อะไรนะ
บิลลี่เรคคอร์ดครับ
เอ
บิลีฟบิล
อื ม
อ
ีฟ
อืม
ปล่อยความรักลอยไปกับสายลม
ครับก็
แล้วไงคะคู่กันร้องเพลงประมาณไหนเอ่ย
ก็เป็นเพลงที่อ่า เป็นตัวแทนของความเหงาครับ
ค่ะ
อืม
ก็คือได้มาคู่กับแป้งเนี่ยครับก็ก็ผมก็มีโอกาสได้ produce ด้วยครับ
อืม
อืมทำเองขายเองดูเอง
แล้วก็ ก็เลยได้ได้รับมอบหมายว่า
กิจการครอบครัว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูเองดูเอง
กิจการครอบครัว
ดาวน์โหลดเอง
โอเค
แล้วก็ตายไปเอง
ไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ
เออ
เออ
อ่ะต่อ
นี่นี่อย่ามาอวยพรขนาดนี้เพลงไม่ปล่อยก็ก็เป็น
เออ
ค่ะ
เพลงที่ ที่เป็นตัวแทนของคนเหงาครับใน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 
อืม
แต่ชีวิตจริงไม่เหงาใช่ไหม
ก็ไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่แต่จริงจริงๆที่
เออ
จ้ะ
ที่ที่แต่งเพลงออกมาแนวนี้เพราะว่าจริงๆ ถึงแม้ผมกับแป้งจะไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่แต่ว่า
ค่ะ
อืม
ทั้งสองคนชอบทำตัวเหงาๆครับ
อื
อืม
ชอบไปไหนมาไหนคนเดียวมีมุมส่วนตัวบ้างผมไปเที่ยวคนเดียวได้อะไรเงี้ยไปต่างประเทศหรือว่าไปไหนคนเดียวได้
ม ค่ะ
อืม
ก็เลยมีเพลงนี้ขึ้นมาครับชื่อเพลงว่า
ซึ่งมันเป็นเพลงเกี่ยวกับว่าไง
คือเป็นเพลงที่ที่เกี่ยวกับคนเหงาชื่อเพลงในชื่อเพลงว่า คิดถึงใครไม่รู้
คิดถึงใคร
ก็
อืม
ไม่รู้
คือคิดถึงแหละเราคิดถึงใครคนหนึ่งทุกวันแต่ใครก็ไม่รู้ครับ
แต่ใครก็ไม่รู้
ซึ่งเป็นคนเป็นคนแปลกหน้าของเรา
ใช่เป็นคนแปลกหน้า
อันนี้ต่อกันต่อกัน
แล้วก็ทั้งทั้งหกเพลงเนี่ยครับคือที่ต้องเลือกปล่อยทีละเพลงเนี่ยเพราะว่ามันจะมีเรื่องราวของหนังสั้นเข้ามาด้วย
ค่ะ
ใช
ครับ
่
หนังสั้นเนี่ยจะลิงก์ตั้งแต่เพลงแรก
อืม
เพลงที่สองสามสี่ห้าหกแล้วเป็นเรื่องเดียวกันตลอดทั้งหกเรื่องใช่ครับ
อืมเป็นเรื่องเดียวกันทราบมาว่ามีเรื่องจริงด้วยของพี่ต้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับอย่างของต้นเนี่ย อ่าเพลงข้อความจากคนแปลกหน้าเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นตัวแทนของ
ค่ะ
ความหวังและกำลังใจ
อืม
เพราะว่า เรื่อง มันมาจากเรื่องจริงเลยคือพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นเป็นครีเอทีฟโฆษณาเนี่ยเหมือนเขาเป็นมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็เหมือนเขาสิ้นหวังมากครับตอนแรกที่เขาเป็นเนี่ยเขาก็จะแบบ
อ่าค่ะ
ทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับเรา เหมือนเขาจะแบบ
ตัดพ้อตัดพ้ออืมอืม
ตัดพ้อเหมือนแบบ มรสุมโดนมรสุมชีวิตทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นแล้วเขาก็จะโพสต์ประมาณว่าแบบ มะเร็งกับความตายที่ใกล้จะมาเยือนในแบบอีกไม่นานอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ก่อนความโชคร้าย
นั่นแหละ
นี่ tie-in tie-in
Tie-in tie-in
tie-in นั่นแหละพอเขาตั้งแล้วก็มีมีคนแปลกหน้าครับเข้ามา
ค่ะ
inbox ให้กำลังใจเยอะแยะเลยก็คือแบบ
อืม
พี่ไม่เป็นอะไรนะหนูแบบพี่สู้ๆหนูติดตามผลงานของพี่อยู่เชื่อว่าพี่ต้องหายไวๆแน่นอนก็เลยเป็นที่มาของเรื่องนี้ครับของเพลงข้อความ
อืม
เป็นเรื่องจริง
จากคนแปลกหน้าแล้วก็ โหมันเป็นเพลงที่ให้กำลังใจเยอะมากอย่างอย่าง part ของต้นเองตอนแรกจะร้องเป็นเป็นคนที่แบบสิ้นหวังก่อนที่แบบหมดอาลัยตายอยากอะไรเงี้ยแล้วส่วน
ค่ะ
อืม
ส่วนอาจารย์กิตก็จะเป็นเหมือนคนที่แบบ
ให้กำลังใจ
คนแปลกหน้าที่ให้ให้เข้ามาให้กำลังใจ
เบิกเนตร อืม
เข้ามาแบบให้เราเห็นแสง
อ
อะไรอย่างเงี้ย
แสงสว่างแสง
ืม
แล้วก็มีหนังสั้นด้วยทุกคนจะมีหนังสั้นหกเรื่องเลยครับแล้ว
สว่าง
ใช่
ก็ น่าดูมากๆอย่างของต้นเองก็ซึ้งมาก
ค่ะ ตอนนี้ของคุณต้นก็ออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมอยากจะติดตามครบทั้งหกเรื่องก็ต้องรอไปอีกสักแป๊บนึงเนาะ
อืม
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ตอน
ทยอยทยอยออก
ทยอยทยอย
ต้องรอติดตามตอนนี้เราชิมก่อนเลยค่ะ สามหนุ่มไม่อยู่คุณพัดชามีอะไรเมาไหมตอนร่วมงานตอนร่วมงาน
อ่ะ ตอนร่วมงานนะคะพายก็ถือว่าเป็นเป็นแบบเป็นป้าของที่นี่เนาะอะไรเงี้ยแล้วก็น้องๆทุกคนโดยเฉพาะสามคนเนี้ยก็เป็นเป็นสามคนที่เก่งค่ะแล้วก็มีสไตล์ของตัวเองชัดเจนโดยเฉพาะต้นต้นนี่จะเป็นคนทำเพลงได้เต็มมาก
ค่ะ
คือคนบ้าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ต้นทำเพลงให้ดูว่า
ค่ะ
นี่แกทำใช่ไหมหรือไม่ได้เปิดคอนเสิร์ตใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
ทำทำแค่ทำ
skill นางเยอะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ส่วนแต๊ปนี่ก็จะเป็นคนแบบแมนแมนใจใจอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เขาลดน้ำหนักอยู่ออกกำลังตลอดเวลา
ต้องมาอยู่
เดี๋ยวก็ลงไปวิดพื้นอะไรก็ไม่รู้
คนบ้าพลัง
พยายามจะแบบสร้างกล้ามเนื้อเนื่องจากว่าตัวกลมมานานอะไรเงี้ยก็หวังว่าจะเราจะได้เห็นแต๊ปในเวอร์ชัน
แอป
Macho Man นะ
เวอร์ชันใหม่เวอร์ชันใหม่
แล้วก็ว่านไฉ
ว่านว่าน
<laughs> เมื่อกี้แอบถามจะบอกว่าพันเรียกว่าอะไร
ค่ะ เมื่อกี้อาจจะยินแว่วๆอะไรขออีกทีนึง
เหยิน
เยินเยินทำไมคะทำไม
แล้วเรียกจนติดแล้วด้วยอ่ะแบบเรียกว่านไฉไม่ไม่ถนัดปากละเพราะว่าเอ่อรุ่นพามีว่านธนกฤษอีกคนนึงอะไรเงี้ยแล้วก็พอมีว่านไฉออกมาแล้วเรียกว่านไฉสองคำมันก็ยาวไงก็เลยเรียกว่าน
อ๋อ ค่ะ ยาวไป
เสร็จปุ๊บก็ซ้ำอีกเดี๋ยวหันสองคนก็เลยเรียกเหยิน
เหยิน
เอ่อตามกายภาพ
ตามกายภาพอ๋อ
นี่ดัดแล้วนะ
ต้องอีกรอบ เมื่อกี้นี้พี่ Patcha แอบมาว่าแค่ฮัมเพลงฮัมยังกับเปิดคอนเสิร์ตจริงหรือเปล่า
เวอร์
จริงเหรอ
ไม่เวอร์ นี่พูด
นี่นี่
พูดเนี่ย
ไหน
พูด
ไหนไหนขอหนึ่งเพลงหนึ่งเพลงฮัมเบา
ขอเอมี่ไวน์เฮาส์สักเบา
ๆเบาๆนะฮัมนะฮัมนะ
ๆ They told me
Meet you downstairs in the bar and her Your rolled up sleeves
อาบน้ำอาบ น้ำอาบน้ำ
in your scout t-shirt.
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำต้นเนี่ยอาบน้ำโรงแรมเนี่ย อาบอยู่ห้องไหนก็ได้ยินหมด
ได้ยินหมดทุกโรงแรม
เดี๋ยวอย่าเกริ่นดิผมนอนกับมันคืนนี้
<laughs> อะไรละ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 
ต้องฟังใช่ไหมเนี่ย
อาบน้ำแบบสูตรมานขึ้นนะ
นะ
ต้องต้องปิดม่าน
โอ้โหท่านผู้ชมคะเสียงพี่ต้นนี่ไพเราะอย่างที่พี่ Patcha ได้บอกจริงๆด้วยค่ะหลังจากที่เราได้ฟังเสียงอันไพเราะของพี่ต้นกันไปแล้วนะคะตอนนี้พวกเรา เอ เอฟ ค่ะเขาก็บอกว่าจะมาทำค็อกเทลให้เราได้ชิมกันอีกด้วยค่ะเราไปดูเลยดีกว่าค่ะว่าฝีไม้ลายมือการทำค็อกเทลของพวกเขานั้นจะออกมาหน้าตาน่ารับประทานขนาดไหนค่ะ คุณพี่คะวันนี้อยากจะมีอะไรนำเสนอ
เป็นเครื่องดื่มพิเศษของที่นี่นะคะ
ใช่ครับก็จะมีอยู่สองเมนูนะครับ จะเป็นมันเดเรด้าแล้วก็
ค่ะ
Sparkling Night ครับ
มันเด
อ่า
มันเดเรด้า
เรด้า
เรดาร์
แล้วก็ Sparkling Night
Sparkling Night
ค่ะ
มาลองเลยค่ะ ใส่อะไร
มะม่วงนะครับมะม่วงสดประมาณสองถึงสามชิ้นน้ำตาลทรายขาวนะครับสองช้อน
ครับ
ปับปับ
ช้อนนะครับ
มะม่วงแล้วก็น้ำตาล
แล้วก็น้ำปลาหวาน
โหอร่อย
ไม่ใช่ว่ะ
อร่อย
ปลาร้า
แล้วก็ใส่
กะปิกะปิ
ซอยพริก
น้ำมะนาวสดนะครับหนึ่งออน
อ่า
อันนี้เป็นเลมอนหรือเป็น
เป็นลามครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ต่อไปนะครับบด
ครับผม
กับใบมะกรูด
บด
ใบมะกรูด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาละตะไคร้มาด้วย
มาละต้มยำ
ต่อไป
ปากไหม
สอง
สอง
ไป
ใบ
เหมือนจะมา
ต่อไปนะครับ
อืม
ก็สายตำมันเนาะหน่อยนะ
บดเพราะว่า
ใส่ครกอะไรไป
ให้เราได้กลิ่นหอมของใบมะกรูด
อืม
อ่าผสมเข้าไป
ใช่ครับ ใส่น้ำมะม่วงนะครับ
อ่า
อ้าวใส่น้ำมะม่วงเพิ่มเติมเข้าไปอีก
เพราะว่าเมื่อกี้มีเนื้อแล้วไงคุณ
อ่าประมาณ
อืม
ไม่พอ
ร้อนครับ
สี่ออน
ครับผม
ปาบ อ่ะ
เราใส่พลังงานเชื้อ
เชื้อเพลิง
นี่นี่
เพลิง
อันนี้ใส่ไปเลยครับเจ็ดออน
เป็นเลนเดีย
นี่ใส่ครับครึ่งขวด
อันนี้
อันนี้ตาม standard เราใส่ประมาณออนครึ่งครับ
ออนครึ่ง ปั๊บครอบปึ๊บ
ไอ้จุดเนี้ยไอ้จุดเนี้ยไอ้จุดเนี้ยสนุกไอ้จุดเนี้ย
เออจุดเนี้ยล่ะ
เตอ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 
อืม
อนุสาวรีย์แปดบาท
แต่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 
แคบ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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อคนละแบบ
เตอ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 
ชาชักชาชัก
เออ
เสร็จแล้ว
ปึ๊บ
เฮ้ย
มันก็ดูไม่ยากเนาะ
ไม่ยาก
เอางี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราปรุงให้ว่านชิมเนี่ย
เอ
เออได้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 
อเนี่ยเขาท่าว่ะ
ใบมะกรูดกี่ใบนะ
สอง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 
สอง เดี๋ยวขยี้หยาบๆเลย
นี่เขาต้องมีที่กรองด้วยนะ
เออ
เรียบร้อยครับ
อ่าใครใครใคร
นี่อันนี้คือมันเทเรด้า
เย้
มาหมดแก้ว
Monday Raider
แหมท่านผู้ชมคะตอนนี้ชักอยากจะชิมมันเดเรด้าซะแล้วละสิคะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังเหลือเครื่องดื่มอีกหนึ่งอย่างที่พี่เขานั้นแนะนำว่าอร่อยไม่แพ้กัน มาดูกันสิคะว่าหน้าตานั้นจะออกมาเป็นอย่างไร
เอาไม้เราอ่ะ
เฮ้ยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ อ่ะพวกพี่ลองชิมก่อนพวกพี่ลองชิมก่อน
อ่ะเดี๋ยวดิฉันจะเข้าไปลองทำดู
พี่พัดชิมก่อนเพื่อที่จะได้รู้ว่ารสชาติเป็นไงใช่ไหม
ใจเย็นใจเย็น
ไม่หรอกอยากกินอันสีฟ้ามันน่ากิน อร่อยอ่ะ
นี่แหละครับผมจะได้
จำได้ไหมจำได้ไหม
มะม่วงสามชิ้น
สามสามมะม่วงสามชิ้น
คนกินไม่ได้อะ
นี่ใครทำเนี่ย
หนึ่ง สองสามชิ้นเสร็จปุ๊บ
สุกยังพี่สุกยัง
ใจเย็น
เสร็จแล้วก็ไอ้นี่
มะม่วงสุกมะม่วงสุก
น้ำตาลสองช้อน
มะนาวมะนาวมะนาว
น้ำตาลสองช้อนน้ำน้ำตาลก่อน
น้ำตาลสองออน
น้ำตาลสองออนน้ำมะนาวสองช้อน
สองช้อน
ไม่พี่หัวเราะ
น้ำตาลสองช้อน
ยังมีคุณครูคุณครูระเบียบอยู่ตรงนี้นะ
น้ำตาลสองช้อนปาบ
โอ้ยใส่มันชงกาแฟ
ปาบ
มะนาวหนึ่งออน
วอนแอ
อะไรนะมะนาวหนึ่ง
หนึ่งออน
มะนาวหนึ่งออน
ออน
แอ
ใช่ป่ะพี่ใช่
ใช่
อันยาวใช่ไหมคะ
อันยอง
อันนั้นเกาหลี
จังหวะ
เกลียดอะ
ครับเทปึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็น้ำสับปะรด
น้ำสับปะรด ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เอ้ย
ใบมะกรูด
มะกรูดก่อนสองใบ
เออใบมะกรูดสองใบเออ
สองใบที่ถ้าเราผิดลำดับมันเป็นไรบ้างครับ
ไม่เป็นไรหรอก
มันจะทำให้รสชาติเปลี่ยนป่ะครับแบบ
เกินเกินเกิน
ในความเป็นจริงมันก็มีผลเนาะ
พี่พัดใส่ไปห้าใบนะเดี๋ยวนะพี่พัด นี่ต้มยำนะ
เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้ยกินกินหึงมากจากการฉีกเนี่ยพูดเลย
กิน กิน กิน
อะไรต่อ
อะไรต่ออะไรต่อ
น้ำสับปะรด
น้ำสับปะคนไอ้นี่
หมด
บน
มาบน
ก่อนหมดก่อน
บนบนบน
ก่อน
ยำยำยำ
ยำสาหร่ายเหรอ
ยำ
ขอท่าด้วยค่ะขอเพลงประกอบหน่อย
อ่ะเข้ามาเด
ตะระตะระตะระตะตึง
We good at it
ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเป็นอเดล
ตึง ตึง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 ตะระตะตึงตะตึงตึงตะตึง
เดี๋ยวเล่นดิด นี่กีฬาสี
ตะตึงตึง
พอแล้วพี่บอกว่าเปิดไม่ออก
เขย่า ใช้แรง
ใครใครจะเป็นคนแรกในการชิมแก้วนี้
อ่าใครก็ได้อะดู
อ่า ปั๊บ
สบาย
พี่ไม่รอพี่กอง
เข้มชัวร์พูดเลย
เออ
จะดีนะ
โง่
พูดเลยว่าเข้ม
พี่กองพี่กองนี่อันนี้อันนี้ กดไปด้วยกดไปด้วยกดไปด้วย
ต้องกินกากใยนะมันดีต่อระบบขับถ่ายนะ
เออโอเคงั้นเดี๋ยวนายเอาอันนี้ไปเลย
ไฟเบอร์ไฟเบอร์
อืม
ตาม
มา
ซี่ซี่
ตกแต่งตกแต่งสวยงาม เป็นไงคะเป็นไงขอความรู้สึกหน่อย
โอเคครับ
สวยครับ
ก็
อืมใช้ได้ใช้ได้
ดีใจครับได้กิน
กล้อง
เข้ม
นี่ไง
สิ่งที่พี่พัดทำให้กินครับผม
เข้มขึ้นเข้มขึ้น
แต่ว่าถือว่ามีความกลมกล่อม
ประมาณ
ดิฉันดูมีพรสวรรค์ทางด้านนี้ใช่ปะ
อะไรอยู่ คือดีนะดีนะดีนะ
มีอ่ะคือน่าจะเอาดีทางนี้เลยอ่ะเปิดร้านอ่ะ
เลิกร้องเพลงไม่ไม่ดิฉันต้องเป็นแบบ
ร้องไปด้วยก็ร้องไปด้วยชงไปด้วย
ต้องแบบต้องเป็นแบบ Can't fight the moonlight นี่เหรอ
เออเออแบบนั้นอ่ะ
มีความ มีความแบบ
นี่วิเคราะห์วิเคราะห์ออกมา
อร่อยของของน้ำผลไม้อยู่
อ่าฮะแยก
อ่า
ละมุนนะ
ข้างใต้แล้วก็มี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 รสชาติของแอลกอฮอล์เบาๆอยู่ข้างบนอะไรอย่าง
รสออกมาแยกรสออกมา
กินกินนะกินกิน
เงี้ย กลิ่นกลิ่นอ่าแบบพอขึ้นจมูกนิดๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เอ
เอาหมดแล้วพี่ครับเมื่อกี้ไม่ได้
อ
record ขออีกสามแก้วพี่
โอ้โหท่านผู้ชมคะเราก็ใช้เวลาในการชงไปเยอะพอสมควรตอนนี้
ค่ะ ใช่
เวลาหมดลงแล้วค่ะพี่ๆ
ค่ะ
อุ้ยจะได้
ทำไมอยากกินอีกใช่ไหม
เสียดาย ไม่ใช่จริงๆเทปใช้ไม่ได้ตั้งหลายเทปมันต้องจะทำใหม่อีก
อ่ะต้องเอาต้องเอาใหม่
ทำไม
โอเคโอเคมามา
พอค่ะพอพอก่อน
เราย้อนแม่แต่ตอนกินเลยนะฮะ
โอเค
ย้อนไปใหม่เริ่มใหม่นะคะอันนี้วันนี้นะคะเราก็ได้รู้ถึงมิตรภาพดีๆของพี่ๆทั้งสี่คนดีหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเป็นคนแอบเมาส์หลังมาเยอะเหมือนกันค่ะ
เออ
วันนี้ก็สนุกสนานพอสมควรนะคะท่านผู้ชมต้องคอยดูว่าตอนนี้คนมาแล้ว
ค่ะ
เออ
กลับมาติดตามได้ใหม่นะคะกับรายการพักยกนะคะว่าเฟรมจะพาท่านผู้ชมนั้นไปคลายความเครียดกันที่ไหนติดตามสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอให้พี่ต้นส่งด้วยเพลงส่งท้ายสักเล็กน้อยฝนมาแล้ว
นี่ real time มากนะเนี่ย ได้แล้วข้อความเราคนแปลกหน้าแล้วกันนะโอเคสามสี่เหตุใดทำไมฉันต้องเจอปัญหามากมายต้องสัมผัสต้องร้องไห้อีกสักเท่าไร
เฮ้ย
สิ่งนั้นจะหายไป
ว่าปัญหามากมายที่ต้องเจอมีผู้คนมากมายที่สัมผัสเขายังผ่านข้ามมันไป ไม่ว่าจะปวดแค่ไหน เปลี่ยนปัญหาที่เธอได้ถือไว้ให้เป็นพลังให้เธอเดินต่อไป แค่เชื่อทุกสิ่งยังคงงดงามเหมือนเคย เขายังผ่านข้ามมันไป ไม่ว่าจะปวดแค่ไหน เลี่ยงปัญหาที่เธอได้ถือไว้ ให้เป็นพลังให้เธอเดินต่อไป แค่เชื่อทุกสิ่งยังคงงดงามเหมือนเคย